สาวฮอตตอนนี้เลยกับคุณเอมี่กลิ่นประทุมค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะล่าสุดเนี่ยพอไปส่องใน อินสตาแกรม ของสาวเอมมี่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยจะโพสต์รูปที่เป็นภาพเซ็กซี่ภาพว่าวิวนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าคุณสามีอย่างคุณซีเนี่ยเขาจะว่ายังไงบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะก็ได้ไปคุยกับฝ่ายสามีซีศิวัฒน์ค่ะ ในเรื่องดังกล่าวนะคะก็บอกว่าสนับสนุนเต็มที่ เพราะว่าอยากให้ภรรยานะคะได้โชว์ความสวยของตัวเอง แล้วก็ไม่หวงไม่ห้ามจะโพสต์รูปอะไรก็ลง ไอ จี ได้เต็มที่เลยค่ะ ส่วนในเรื่องของคนที่มองว่าฝ่ายหญิงเนี่ยอยากจะโชว์เซ็กซี่แบบนี้เพื่อที่จะทิ้งทวนก่อนที่จะมีลูกหรือเปล่านะคะงานนี้หนุ่มซีก็เลยออกมาพูดถึงเรื่องลูกด้วยค่ะเอาเป็นว่าไปฟังเสียงของหนุ่มซีกันเลยค่ะ
คือถ้าก็ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ เพราะว่าคือความตั้งใจของเราเนี่ยคือตั้งใจว่าประมาณ สอง ปี ประมาณ สอง ปีนะประมาณ สอง ปีเพราะตอนนี้ผมก็ยังทำงานอยู่ คุณเอมี่ก็ยัง happy กับการทำงานอยู่ เราก็เลยคิดว่า เออ คือถ้าจะมีน้องแล้วผมไม่อยากให้เขาทำงานอะไรมากมาย ก็ไม่เป็นไรฮะมีสามีแล้วจะทำอะไรก็ทำไปเถอะครับ ไม่ห่วงแล้วละครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกฮะผมว่าคือผมเองไม่ไม่ไม่ได้คนไม่ได้เป็นคนที่คือผมเป็นคนเข้าใจอยู่แล้วครับเป็นคนเข้าใจถ้าภรรยาสวยอยากโชว์ผมก็อยากให้คนอื่นเห็นว่าภรรยาผมสวยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส